นี่เราก็มาถึงนี่ครับ เขาเรียกอะไรนะวัดพระธาตุจองคำ เขาเดินเข้าไปนู่นแล้ว นี่เรามาทางข้างหลังวัดนะครับเนาะ นี่ครับ โอเค นี่เรามาทางข้างหลังวัดนะเขาไปทางไหนกันแล้วนะ ไปดูก่อน อ่าอันนี้บริเวณวัดนะนะเราก็ให้มาดู นะครับเป็นวัดแบบล้านนาเนาะ วัดแบบล้านนาเนาะ ธงพามา เที่ยวนะครับวันนี้ที่ แม่ฮ่องสอนนะครับ พระธาตุจองคำนะ จองคำนะครับ วัดพระธาตุจองคำนะครับ อันนู้นอีกอีกพระธาตุหนึ่งนะอยู่ข้างบนเขา เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปทางนู้นด้วยนะครับนะ นี่ครับ นี่ก็เป็นพระธาตุจองคำนะ ก็เป็น แบบ ล้านนาเนาะจะได้มุมกว้าง นี่ครับ พระธาตุจองคำนะ โอ้ย นี่ครับ ย้อนแสงเนาะ จะย้อนแสงนะครับ อืม สักการะนะ พระธาตุนะอยู่ที่ แม่ฮ่องสอนเด้อวันนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่ แม่ฮ่องสอนครับ มาไหว้พระก่อนเนาะ ครับเสี่ยธงก็พามาเที่ยวนะ พามาไหว้พระนะ วันนี้ก็ ส่งท้ายปีเก่านะครับต้อนรับปีใหม่นะกับเพื่อนๆนะ เสี่ยธงก็พามาเที่ยวที่แม่ฮ่องสอนนะครับ นี่เราก็ได้มาสักการะนะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะกับเพื่อนๆทุกคนทุกท่านเลยนะครับวันนี้ นะเสี่ยธงก็พามาไหว้นะ ไปดู พามาเที่ยวนะมามาดู นะครับ วัดพระธาตุ นี่ครับอาจจะยอดแสง นี่สวยนะ ไม่รู้ ไม่รู้ นะครับ แบบล้านนานะครับนะ เสี่ยธง พามาเที่ยวนะ นี่จะเป็น วัดจองกลางนะครับ เขากำลัง กำลังทำงานอยู่นะ มาเที่ยว สถานนะครับ เดี๋ยวจะเดินอ้อม ดูสักรอบหนึ่งนะครับนี่เขา กำลังทำอะไรกันครับ พระภิกษุสงฆ์กำลังทำอะไรอยู่ ครับ ครับ เนน นี่อะไรเอ่ย น่าจะเป็นบ่อน้ำนะ น่าจะเป็นบ่อน้ำ นี่ อืม นี่ นี่นะครับ พระทองคำ เดี๋ยวเราจะ ถ่ายบริเวณนะไม่ดู นะ บริเวณให้ชมกันนะครับ นี่ที่แม่ฮ่องสอนนะครับเสี่ยธงก็พามา เที่ยวกันนะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนู้นนะครับข้างบนนู้นนะ อันนี้ก็ถ่ายบริเวณ แม่ฮ่องสอนนะครับให้ดูนะครับว่า เป็นแบบไหนนะ วัดจองคำนะ วัดพระธาตุจองคำนะ นี่เสียธงแบบ พามาเที่ยวเลยนะนะครับที่แม่ฮ่องสอนนะครับ นี่ก็น่าจะเป็น หมู่บ้านเขานะครับ ที่แม่ฮ่องสอนนะ อันนี้น่าจะเป็นตัวเมืองเขานะตัวเมือง แม่ฮ่องสอนนะครับนะ เป็นตัวเมืองแม่ฮ่องสอนนะ แล้วก็จะลดไปทางนู้นเนาะ ครับในเพื่อนได้ชมกัน เป็นแบบไหนเนาะ เก็บภาพสวยๆไว้ด้วยนะ นี่ครับจังหวัด แม่ฮ่องสอนนะครับ วัดจองคำ โอเค มาดูกันนะเดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปข้างบนต่อนะครับนะ เนี่ยที่เรา เข้าไปสักการะเนาะ โอ้นี่เรา ครับ ธรรมจักร โอ้แสงแดดนะ เห็นไหมนะครับเนาะ เก็บภาพเนาะ เก็บภาพนะ เก็บภาพสวยๆให้ได้ชมกัน นี่เรา ต้องมาขอ พรตรงนี้ก่อนนะครับนะ ต้องขอพรนี้แป๊บนึงนะครับนะ ตรงก็กลับไหว้เรียบร้อยนะครับนะนี่ครับ กลับไหว้เรียบร้อยนะครับ นี่แล้วก็มา สักการะนะครับนะให้มีโชคมีลาภเนาะครับนะ ให้มีโชคมีลาภนะครับวันนี้นะครับนะ เราได้มาสักการะถึงที่ แม่ฮ่องสอนเลยนะครับวันนี้นะครับนะ อันนี้ก็บริเวณวัดนะครับนะที่ เสียธงพากินพาเที่ยวนะครับนะพามา ที่วัดนะครับ ความสวยงามของวัดก็อยู่ประมาณนี้นะครับนะเดี๋ยวเสียธงก็จะเดินทางขึ้นไปข้างบนต่อนะแล้วก็จะทำ คลิปนะให้เพื่อนๆก็ถ่าย ภาพเนาะบริเวณ แม่ฮ่องสอนให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับเนาะวันนี้ เสียธงนะครับนะพากินพาเที่ยวก็ วันนี้ก็เสียธงพากินพาเที่ยวก็ ไปแล้วนะครับก็ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะวันนี้ก็ได้คลิปให้เพื่อนๆได้รับชมแล้วนะวันนี้เสียธงไปก่อนครับผมสวัสดีครับ